ประกาศรางวัลมิสเตอร์ซูเปอร์โมเดลลาวส์มิสเตอร์คอสโมโพลิแทนลาวส์และมิสเตอร์เนชั่นแนลยูนิเวอร์สลาวส์ถ้านุ่มคนใดบอได้ประกาศนั่นคือเขาได้เข้าท็อปสามเพื่อไปรุ่นเป็นมิสเตอร์โกลบอลลาวส์และมิสเตอร์ยูนิเวอร์สลาวส์พร้อมทั้งมิสเตอร์ทัวริซึมลาวส์เอาละตอนนี้ข้าพเจ้าขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประกาศผล c าวนิ่งโมเม e ต์ฮอตช็อตอิดเริ่มต้นกับมิสเตอร์ซูเปอร์โมเดลลาว2014ได้แก่ได้แก่ไ่ได้แก่ สวัสดีค่ะลิดลินคำแสงขอแสดงความดีใจลิดเจ้าได้เป็นมิสเตอร์ซูเปอร์โมเดลลาวส0ง4ีพร้อมได้หับรางวัลเงินสด10ล้านกีบ มอบสายสะพายโดยท็อปซิกมิสเตอร์ยูนิเวอร์ซลาว2 0 2 3และเป็นซูเปอร์โมเดลต้นสุวรรณีธรรมาบงษาและมอบซอดอกไม้โดยท็อปซิกมิสยูนิเวอร์ซลาว2 0 2 4ตาต้าพรสวรรค์พิมพาคอน g กร t ูเ a ชั o n และนี่คือมิสเตอร์ซูเปอร์โมเดลลาว2 0 2 4ขอบใจหลายๆพวกเขาไปต่อกันครับรางวัลมิสเตอร์คอสโมโพลิ i ทนส์ลาว 2 0 2 4ได้แก่ได้แก่แกอาตปืน ก๊อฟวิลสรรันทิพพระวงศ์พันเจ้าได้เป็น 4. มิสเตอร์คอสโมโพลิเทนส์ลาว2004มอบสายสะพายและโดยท็อป6มิสเตอร์ยูนิเวอร์สลาว2003 บิลลี่วันไซบงผักดีและมอบซอดอกไม้โดย First สว n นน์อัพ s s สยูนิเวอลาว2004ลินดาพุทธสอนพิมพ์มากไก่สอนอัตตปือเจ้าคือมิสเตอร์คอสโมโพลิแทนส์ลาว2004คอนเกรตเรชันและได้หับเงินสดมุนค่า10ล้านกีบพร้อมสายสะพายมีอีกหนึ่งรางวัลหนึ่งคนนี้ถ้าได้เป็น Mr. National u n i v e r s ูนิเวรานั่นแปลว่า ทั้ง3คนจะได้ไปต่อมิสเตอร์เนชั่นแลยูนิเวอร์2 0 4ได้แก่ได้แก่ยภไยดีได้แก หัวพานเดวิดแก้วดวงตาได้เป็นมิสเตอร์เนชั่นแนลยูนิเวอร์สลาวมอบฉายเซอร์ไพายโดยมิสเตอร์เนชั่นแนลยูนิเวอร์สลาว2003ท็อป10มิสเตอร์เนชั่นแนลยูนิเวอร์ส2004โด่งพัฒนาเสาียงยะกุมมาร และมอบซอดอกไม้โดยประธานโค้งการเลยเนาะทานนางทัญย่าลาลินลาลินพัชราขอขอบใจหลายๆและนี่คือ3มคนที่เข้าฮอทชอปเรหนึ่งในนี้จะกลายเป็นมิสเตอร์ยูนี่ยนเวิลด์2004 อีกหนึ่งคนจะเป็นมิสเตอร์โกโบลาว2 0 0 4และอีกหนึ่งคนเป็นมิสเตอร์โทวรซึมลาว2 0 0 4แน่นอนเดี๋ยวพวกเขาจะกลับมาพบกับพวกเขาในการตอบคำถามในห้อ Final Questions และ Final Look แล้วจะกลับมานี่คือ Final Competition